ช่วง SME Update สนับสนุนโดยธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชน
SME อัปเดตวันนี้ เรามีเคล็ดลับดีๆในการเตรียมตัวให้พร้อมก่อนออกงานแสดงสินค้าสำหรับผู้ประกอบการที่สนใจมาฝากค่ะ โดยสิ่งสำคัญที่สุดที่ผู้ประกอบการควรคำนึงถึงเป็นอย่างมากคือ การเลือกออกงานแสดงสินค้า เนื่องจากงานแต่ละงานทั้งผู้จัดงานจำนวนผู้เข้าชม ลักษณะกลุ่มลูกค้า การประชาสัมพันธ์ รวมทั้งความยิ่งใหญ่ของงานจะแตกต่างกัน ซึ่งสิ่งเหล่านี้จะส่งผลต่อภาพรวมของงาน ดังนั้นผู้ออกงานควรที่จะหาข้อมูลจากแหล่งข้อมูลต่างๆเพิ่มเติม ไม่ว่าจะเป็นทางอินเทอร์เน็ตหรือผู้ที่เคยออกงานนั้นๆมาก่อน ว่าผลลัพธ์ที่ได้เป็นอย่างไร อันดับต่อไป การเตรียมตัวก่อนออกงานแสดงสินค้า ควรเริ่มจากการเตรียมทีมงาน ซึ่งจะต้องมีการกำหนดเป้าหมายของการไปออกงานว่าเพื่อจุดประสงค์ใด อาทิเช่น แนะนำสินค้า ขายสินค้า หรือสร้างตัวแทนจำหน่ายเป็นต้น จากนั้นก็เตรียมตัวในส่วนของการออกแบบบูธ ตำแหน่งการจัดวางโชว์สินค้า รวมถึงการวางระบบไฟฟ้าต่างๆให้เรียบร้อยเพียงพอกับการใช้งาน พร้อมทั้งเตรียมสินค้าที่จะนำไปโชว์ แคตตาล็อก หรือนามบัตรให้เพียงพอ นอกจากนี้ ช่วงระหว่างออกงานแสดงสินค้า ผู้ออกงานจะต้องพยายามเก็บข้อมูลของลูกค้าที่สนใจมาเยี่ยมชมบูธให้มากที่สุด เพื่อที่จะได้นำข้อมูลเหล่านั้นมาติดต่อกับลูกค้าได้ภายหลังที่จบงาน และสุดท้าย ช่วงหลังออกงานแสดงสินค้า ผู้ออกงานควรที่จะส่งจดหมายหรืออีเมลขอบคุณลูกค้า และควรสรุปข้อมูลทั้งหมดของลูกค้าเพื่อเก็บเป็นฐานข้อมูลไว้อ้างอิงในการออกงานปีต่อไป สำหรับสิ่งที่ขาดไม่ได้อีกอย่างหนึ่งคือ การสรุปผลลัพธ์ที่ได้จากการออกงาน ว่าประสบผลสำเร็จตามจุดประสงค์ที่ตั้งไว้หรือไม่ ประสบปัญหาใดบ้าง และมีสิ่งใดที่ควรปรับปรุงให้ดียิ่งขึ้น ยิ่งผู้ประกอบการมีการเตรียมตัวที่ดีและมีความพร้อมมากเท่าไหร่ โอกาสที่จะประสบความสำเร็จในการออกงานแสดงสินค้าก็มีมากขึ้นเท่านั้น เรียกได้ว่าเตรียมตัวดีมีชัยไปกว่าครึ่ง แล้วกลับมาพบกับสาระดีๆในช่วง SME Update ได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะ
กลับมาอยู่ด้วยกันต่อในช่วงสุดท้ายกับ SME Academy นะครับ ช่วงที่แล้วผมติดค้างคุณผู้ชมไว้นะครับ จะพามาดูอีกหนึ่งงานออกแบบที่ทางคุณพลึกแล้วก็ทีมงานเนี่ยให้ทำเอาไว้แล้วก็เห็นบอกว่าได้รับรางวัลด้วยนะครับ
ครับ
ต่อกันที่จุดนี้เลยฮะ นี่เป็นอีกหนึ่งเชลฟ์นะครับที่ถือว่าสวยงามแล้วก็แปลกตาเป็นยังไงบ้างครับ
ก็สินค้าตัวนี้นะครับผมทำให้กับแบรนด์อ่าสินค้าของตกแต่งบ้านชื่อเคลียร์นะฮะ
เคลียร์
ครับก็ตัวนี้ได้รับรางวัลอ่าการออกแบบดีเด่นรางวัล D-Mark ของกรมส่งเสริมการส่งออกนะครับและก็ได้รางวัล
ครับ อืม
G-Mark
ฮะ
รางวัลมาตรฐานการส่งออกประเทศญี่ปุ่นณประเทศญี่ปุ่นนะฮะ
อื ม
ครับ
เฉพาะตัวนี้ได้รางวัลมาเพียบเหมือนกันนะฮะ
ครับผมเมื่อปีที่แล้วครับ
เป็นยังไงบ้างครับจุดเด่นของชิ้นงานของเราฮะ
ชื่องานตัวนี้ชื่อ Mini Autumn
Mini Autumn
เมื่อเรามองไปนอกหน้าต่างในฤดูใบไม้ร่วงเนี่ยเราบันทึกสิ่งที่เราเห็นความสวยงามของของฤดูใบไม้ร่วงออกมานะครับเป็นลักษณะงานสไตล์
ครับ
minimalist ก็คือก็คือเป็นงานที่เรียบง่ายแต่ใช้งานได้
อืม
อย่างอย่างมีฟังก์ชันที่เหมาะสม
ครับ
อย่างตัวตัวที่ที่คุณสถาพรจับก็คือจะเป็นตัวที่ใส่คลิปมันตรงนี้จะมีแม่เหล็กสำหรับดูดก็คือคอนเซปต์เหมือนกับคลิปตัวนี้มันจะเหมือนราก
ตัวนี้ครับ อืม ดูดคลิปหนีบกระดาษ รากไม้อ๋อ
ครับใช่
ข้างบนก็เป็นต้นไม้ไป
ครับ
อืม คล้ายๆกับกระถางมานะครับ
ใช่ครับ
อ๋อ ครับ อืม แล้ว
อันนี้เป็นกล่องใส่ดินสอฮะก็คือทำให้เข้าชุดกันก็จะมีที่ใส่จดหมายที่ใส่ตัวกระดาษบันทึกโน้ตนะฮะมีที่ใส่นามบัตรมีที่ใส่
อ๋อ อือฮึ
magazine
ความแตกต่างระหว่างงานที่เราออกแบบให้กับหลาย ๆ บริษัท
ครับ
ทั้งๆที่เราเป็นดีไซเนอร์เหมือนกับอยู่ตรงกลางเนี่ย
ครับ
เขาจะมีโจทย์มีข้อจำกัดไหมว่าเขาต้องการแบบนั้นแบบนี้หรือว่าเราเป็นคน create แล้วก็นำไปเสนออย่างเงี้ยครับ
ก็จริงๆหลักๆคือถ้าถ้าในเรื่องดีไซน์เนี่ยเราเราจะเป็นคนนำเสนอให้กับลูกค้ามากกว่าแต่ว่าลูกค้าก็จะมีโจทย์ก็คือเขาเขามีมีสิ่งที่ที่เป็นพื้นฐานของเขาอย่างไรเช่นกำลังการผลิตเทคนิคการผลิตวัสดุที่ใช้
ครับ อืม อือฮึ
ราคาต้นทุนนะฮะแล้วก็ลักษณะการขายสินค้าของเขาเป็นยังไงก็คือเราจะเอาตรงนั้นนะมาเป็นลักษณะของ
อือฮึ
criteria ในการมามาคิดในการสร้างสรรค์งานออกแบบที่ที่เกิดจากจากแรงบันดาลใจอีกทีหนึ่ง
อืม ครับ
นะครับ
กับการได้รับรางวัลแบบนี้มันจะทำให้ผลงานของเราหรือว่าเครดิตของเรานี่ดีขึ้นเยอะไหมครับ
ก็ตัวนี้ก็ทำให้เป็นที่รู้จักมากขึ้นในในวงกว้างนะครับเพราะว่ารางวัลตัวนี้มันจะเป็นเป็นส่วนในการช่วยช่วยการ
อือฮึ
พี อาร์ แล้วก็การันตีว่าสินค้าเนี่ยมีคุณภาพทั้งทั้งในแง่ของแบรนด์ด้วยแล้วก็ในแง่ของของการทำงานของผมเองด้วย
อืมเอาละได้คุยเรื่องของบทบาทนะครับอีกบทบาทหนึ่งก็คือทำงานให้กับบริษัทอื่นๆแต่ของตนเองภายใต้แบรนด์
ครับ
Studiobo ยังคงทำอยู่แล้วก็จะเดินหน้าต่อไปคงจะได้มาคุยกันรายละเอียดเลยนะฮะว่าการตลาดในปัจจุบันเป็นอย่างไรแล้วก็วางแผนในอนาคตเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับเดี๋ยวไปคุยกันเลยครับคุณพฤกษ์ครับในฐานะที่เป็นดีไซเนอร์รุ่นใหม่
ครับ ได้ครับ ครับ ครับ
นะฮะทำงานให้กับหลายๆบริษัทแล้วก็มาจับงานที่ถือว่าเป็นงานธุรกิจของตนเอง
ครับ
เคยคิดก่อนหน้านี้ไหมฮะว่าเราจะผันตัวเองมาทำธุรกิจแบบนี้เนี่ยมันจะไปได้รอด
เอ่อจริงๆในในช่วงแรกตอนที่จบมาใหม่ๆก็ก็ไม่ได้คิดว่าจะมาถึงวันนี้นะครับแล้วก็มันมันมันก็ประจวบเหมาะกับเอ่อการทำงานด้วยแล้วก็โอกาสที่เราได้รับจากจากผู้ประกอบการเจ้าต่างๆนะครับที่ช่วยสั่งสมประสบการณ์เราก็ลองผิดลองถูกได้เห็นแบรนด์ที่พัฒนาขึ้นแบรนด์ที่ล้มหายตายจากกันไปก็มี
อืม ครับ อืม ครับ
ก็เป็นทั้งทั้ง case study ในแง่ที่ว่าประสบความสำเร็จแล้วก็มีข้อดีข้อเสียยังไงแบรนด์ที่ล้มเหลวมีข้อดีข้อเสียยังไงก็มันมันเป็นตัวในการช่วยช่วย
อืม
record ประสบการณ์บางอย่างแล้วก็นำมาพัฒนาใช้กับกับงานของตัวเองในปัจจุบัน
อืม
ครับ
เมื่อเราเห็นประสบการณ์จาก SME รุ่นก่อนๆที่ล้มหายตายจากแล้วก็เจริญเติบโตเนี่ยนะครับเจออะไรบ้างเมื่อเวลาเรามาทำเองกับมือเนี่ยครับ
ครับ ก็จริงๆเมื่อก้าวขึ้นมาเป็นผู้ประกอบการหน้าใหม่ก็จริงๆจริงๆมันมันยากกว่าที่คิด
ครับ
นะฮะเริ่มต้นเลยสิ่งที่เจอก็คือด้วยความที่background เราเป็นดีไซเนอร์แล้วก็ไม่ได้มี
อือฮึ
ตัว แหล่งผลิตเป็นของเป็นของตัวเองตลอดจนวัตถุดิบด้วยเนี่ยมันทำให้เราจะต้องคิดงานที่หนึ่งคืองานของเราจะต้องต้องไม่สต็อก
อืม ครับ
คือเราจะทำงานที่สต็อกสินค้าจำนวนมากไม่ได้
อือฮึ
เนื่องจากด้วยต้นทุนที่จำกัดแล้วก็เรื่องของการระบายสต็อกเนื่องเนื่องจากตัวตัวเองก็ก็ไม่ใช่การค้าขายในลักษณะในเชิงบริษัทนะครับที่ที่
ครับ
ที่จะต้องเน้นเน้นผลประกอบการเป็นหลัก เราก็ทำเหมือนกับกึ่งกึ่งเป็นอาชีพกึ่งเป็นงานอดิเรกแล้วก็ พยายามผลิตสินค้าในจำนวนน้อยแล้วก็ขายให้กับกลุ่มเป้าหมายจริงๆของเรา
อือฮึ อืม
ครับผม
ครับอาแล้วอย่างงี้ถ้าเกิดว่าทำมาจำนวนน้อยๆเนี่ยมันจะขยับขยายได้ยังไงล่ะครับ
ก็สิ่งสิ่งที่ที่ผมตั้งไว้จริงๆผมอยากผมไม่เน้นขาย volume
อือฮึ
ก็คือเราเราพยายามสร้างสินค้าให้เป็นมูลมูลค่านะครับโดยการเนี่ยผมผมเริ่มวาง positioning ของแบรนด์ก็คือเราพยายามจะวางสินค้าตาม shop ต่างๆที่เป็น museum
ครับ
ตอนนี้ก็เริ่มมีที่ ที ซี ดี ซี Shop ที่ museum สยามตลอดจนที่นี่เองที่เกสรนะฮะก็คือเราจะวาง
อืม ครับ
positioning ไว้ให้ค่อนข้างสูงนิดนึง
อือฮึ
เราจะเน้นการการขายที่มี margin ค่อนข้างสูง
อือฮึ
เพื่อที่จะทำสินค้าจำนวนน้อยได้แล้วก็ได้ผลกำไรทำให้แบรนด์คงอยู่ได้ครับ
กลุ่มของเรานี้ที่เป็นลูกค้าในกลุ่มไหนครับ
กลุ่มก็คือกลุ่มส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนรุ่นใหม่ที่ชอบสินค้าที่ผมมั่นใจว่าไม่เหมือนใครแปลกใหม่
ครับ <chuckles>
ก็อาจจะครอบคลุมไปถึงกลุ่มคนทำงานที่ที่ผมว่านับวันจะมีมากขึ้นก็คือกลุ่มคนที่เป็น young at heart
ครับ
ก็คืออาจจะเป็นคนที่ที่เริ่มทำงานและเริ่มมีอายุแล้วแต่ว่ายังยังมีจิตใจที่รักสนุกเหมือนกับเด็กๆอยู่
อือฮึ
สินค้าเราตลาดต่างประเทศเนี่ยจริงๆจริงๆได้รับการตอบรับค่อนข้างดี
ครับ
ตอนนี้ยอดขายของเราเนี่ยต่างประเทศเนี่ยถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนในประเทศแค่
อืม
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะฮะก็เพราะว่าอาจจะเนื่องด้วยสังคมที่เปิดรับเพราะว่าสินค้าผมเนี่ยพูดถึงเรื่องที่บางทีมันอาจจะจะโดนใจคนบางคนบางคนก็อาจจะชอบเลยบางคนก็อาจจะจะมีความรู้สึกต่อต้าน
อืม อือฮึ
แต่แต่ด้วยสังคมทางตะวันตกที่มันเปิดรับเนี่ยอะไรที่มันแปลกใหม่เขาพร้อมที่จะรับเสมอ
อืม
ของของบ้านเราอาจจะต้องใช้เวลาสักนิดนึงครับในการ
ครับ
ในการค่อยๆบอกเล่าสิ่งเหล่านี้
วิธีการเปิดตลาดต่างประเทศทำไงครับ
ก็ผมเริ่มต้นด้วยความเป็นดีไซเนอร์เนี่ยมันง่ายมากก็คือเรา ถ้าถ้าถ้ายังจุดเริ่มต้นเลยเราเริ่มจากงานประกวด
ครับ
เมื่อเมื่อเรามีงานประกวดเนี่ยเราจะ
ส่งประกวดไปเรื่อยๆอืม
ใช่ส่งประกวดก่อนเริ่มต้นพอเริ่มประกวดปุ๊บทางต่างประเทศเราเริ่มรู้จักแล้วเราเริ่มมีโปรไฟล์ในใน list ของเขาเนี่ย
ครับ
เราก็จะเริ่มที่จะ apply ในลักษณะของงาน Design Design Week
อือฮึ
ในในที่ต่างๆเราก็เริ่มมีโอกาสได้ได้ได้เอาสินค้าของเราเนี่ยไปไปโชว์ใน Design Week ในประเทศต่างๆก็เริ่มที่จะทำให้
อือฮึ
เริ่มมีสื่อเริ่มมีคนที่สนใจมาติดตามเงี้ยเราก็ ติดตามเขาเอ่อมีการมีการตอบรับทาง press ส่งรูปให้กับ magazine บ้างในการ พี อาร์ นะครับแล้วก็เขียน
อือฮึ
article บ้างบางอย่าง
อืม
แล้วก็คอยล่าสุดก็คือเราสร้าง online shop
อืม
ในในการขายสินค้าเราโดยตรงให้กับผู้บริโภค
หก ปีที่ผ่านมาถือว่าเรานี่เป็นยังไง สถานะของเราเนี่ยครับ
ก็ ถ้าจะให้จำกัดความผมผมก็ยังมองว่าจริงๆจะเรียกเป็นผู้ประกอบการเต็มตัวเลยก็ยังยังไม่เชิงเรียกว่าเป็น เป็นนักออกแบบที่ที่เริ่มจะเป็นผู้ประกอบการ
ครับ
ดีกว่าฮะก็คืองานหลักของเราก็ยังยังเป็นยังเป็นงานออกแบบอยู่เราก็ยังพัฒนาสินค้าให้ให้กับแบรนด์อื่นๆอยู่แต่แต่สินค้าของเราเนี่ยมันก็เปรียบเสมือนผมผมเปรียบเทียบยังไงดีอาจจะเป็นแปลงเกษตรสาธิตคือเราก็ทำแบรนด์ของเราให้ให้ลูกค้าที่สนใจ
อืม อืม
จะผลิตสินค้าที่มีความแปลกใหม่ในตลาดเนี่ยมาดูว่าการสร้างความแตกต่างเนี่ยมันทำให้เพิ่มมูลค่ากับสินค้ายังไง
ครับ
โดยการนำทำแปลงเกษตรสาธิตเนี่ยเป็นแบรนด์ออกมา
อืม
ก็อาจอาจจะไม่ได้ไม่ได้เติบโตเร็วมากนะแต่ว่าก็ผมอยากให้มันอยู่ไปเรื่อยๆเพื่อเพื่อจะเป็นต้นแบบให้กับคนที่เขาสนใจผู้ประกอบการที่สนใจอาจจะติดต่อเราให้ให้เราไปร่วมงานแล้วก็มีส่วนได้พัฒนาสินค้าเขาด้วย
ครับ อืม ในอนาคต
ครับ
แบรนด์ที่เราทำอยู่ Studiobo เนี่ย
ครับ
จะต้องใหญ่ขนาดไหน หรือว่าจะต้องมีการขยับขยายยังไงบ้าง ตรงนี้มีการวางแผนไหมครับ
มีการวางแผนครับตอนนี้ก็ผมพยายามจะเริ่มขยายตลาดในประเทศแล้วก็ เริ่มจาก feedback ของของทางสื่อที่ตอบรับผู้บริโภคเองเนี่ย
ครับ
ก็คิดว่าจะต้องขยายไปสู่การออกงานแสดงสินค้าในประเทศ
อืม
นะฮะก็ก็คาดว่าถ้าถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดปลายปีนี้ก็จะเริ่มลงตามงานแสดงสินค้าแล้วครับในประเทศ
ครับถึงแม้ว่าเปอร์เซ็นต์ในบ้านเรา
ครับ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ตามแต่ต่างประเทศ แปดสิบ แต่ว่าบ้านเราก็ต้อง ก็ต้องทำให้มันเปิดออกไปกว้างมากขึ้นกว่าเดิม
ใช่ครับยังไงก็อยากให้รู้สึกว่าเป็นแบรนด์ของคนไทยที่
อืม
ที่เราเมืองไทยก็คือบ้านเกิดของเราเราต้องมีฐานในเมืองไทยให้แน่น
ครับ อืม
ในระดับหนึ่งแล้วก็เพื่อที่จะไปสู้กับกับแบรนด์ต่างชาติให้ได้ครับ
ครับ ฝากอะไรนิดนึงครับสำหรับผู้ประกอบการอาจจะเป็นหน้าใหม่หรือว่ากำลังทำอยู่ในตอนนี้ประสบการณ์ที่เราได้มามีอะไรจะฝากพวกเขาบ้างครับ
ผมว่าการจะทำผลิตภัณฑ์ให้ประสบความสำเร็จนะก่อนอื่นเราต้องเริ่มจากความรักในในงานของเราก่อน
ครับ
เพราะว่าความรักเนี่ยมันจะทำให้เราสามารถอดทนต่อสู้พัฒนาตัวผลิตภัณฑ์เราได้ในระยะเวลานาน
อืม
คือคือผมว่ามันต้องให้เวลาครับในการพัฒนาแบรนด์ ไอ้ส่วนไอ้หลักการทางด้านการตลาดหลักการทางด้านการออกแบบเนี่ยมันก็เป็นแค่ส่วนเสริมเท่านั้นในการช่วยให้สินค้ามันพัฒนาไปข้างหน้าดังนั้นทุกอย่างผมผมว่ามันเริ่มต้นจากความรักในสิ่งที่คุณทำก่อนเป็นหลักครับ
ครับ ครับเอาละครับประสบการณ์ดีๆแล้วก็แนวคิดดีๆในการทำธุรกิจวันนี้นะครับถึงแม้ว่าจะเริ่มต้นมาหกปีแล้ว
ครับ
นะฮะงานประจำก็ยังทำอยู่งานอดิเรกหรือว่าที่ผันตัวเองมาเป็นอาชีพแล้วก็พยายามที่จะพัฒนาไปเรื่อยๆก็ยังคงทำอยู่ไม่ใช่เฉพาะต่างประเทศที่บอกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในบ้านเราแต่จะขยับขยายให้มากขึ้นเพราะเป็นแบรนด์ของคนไทยนั่นเองนะฮะวันนี้ขอบคุณคุณพฤกษ์มากนะครับที่ให้เกียรติมาร่วมแบ่งปันกับเรานะครับขอบพระคุณมากครับ
ใช่ครับ ครับ ครับขอบคุณครับผม
คุณผู้ชมครับนั่นก็เป็นอีกหนึ่งธุรกิจโดยฝีมือคนไทยนะครับที่เขามีการออกแบบมาจากเรื่องราวในชีวิตประจำวันแล้วก็สร้างมาเป็นผลิตภัณฑ์ที่สวยงามแปลกแล้วก็แตกต่างนะครับแถมยังสร้างรอยยิ้มได้ดีอีกด้วยนะครับหากผู้ชมทางบ้านนะครับอยากจะได้ของขวัญของตกแต่งบ้าน ครั้งต่อไปเนี่ยนะครับก็เลือกกันได้นะครับภายใต้แบรนด์ Studiobo นั่นเองครับวันนี้หมดเวลาของรายการ SME Academy แล้วนะครับหากคุณผู้ชมทางบ้านมีข้อสงสัยหรือว่าอยากจะติชมมายังรายการของเราก็ติดต่อกันมาได้ตามที่อยู่ที่ขึ้นหน้าจอนะครับแล้วก็ทางรายการครับจะมีของสมนาคุณให้กับคุณผู้ชมทางบ้านนั่นคือบัตรเล่นโบว์ลิ่งฟรีที่เมเจอร์โบว์ทุกสาขาหนึ่งท่านได้ห้ารางวัลนะครับก็รีบๆกันหน่อยก็แล้วกันนะครับแล้วกลับมาติดตาม SME Academy ได้ใหม่ในครั้งต่อไปทาง เอ แบค Channel วันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ก่อนอื่นเราต้องเริ่มจากความรักในในงานของเราก่อน
ครับ
เพราะว่าความรักเนี่ยมันจะทำให้เราสามารถอดทนต่อสู้พัฒนาตัวผลิตภัณฑ์เราได้ในระยะเวลานานคือคือผมว่ามันต้องให้เวลาครับในการพัฒนาแบรนด์ ไอ้ส่วนไอ้หลักการทางด้านการตลาดหลักการทางด้านการออกแบบเนี่ยมันก็เป็นแค่ส่วนเสริมเท่านั้นในการช่วยให้สินค้ามันพัฒนาไปข้างหน้าดังนั้นทุกอย่างผมผมว่ามันเริ่มต้นจากความรักในสิ่งที่คุณทำก่อนเป็นหลัก